เอาครับขอให้ขึ้นนะ โอ้โซลุด ไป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  โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยเต้ย โอ้ดีใจน้องครับผม ปัดมือเท่าคำ โอ้ขึ้นได้แล้วครับ เอาดิฟโชว์ไปรอบหนึ่ง สำรวจพื้นที่ก่อนครับว่าลมหม่องไหนลมบ่ลมคำอีกแล้ว นี่ครับผม แต่เว้นจะตกดินแล้ว พูดครับสโลมาแล้วสโลแดง คันที่หาครับที่จะมาซอย <laughs> รถไถ3คันดึงบ่ขึ้นครับ ต้องให้ รถไมคโครน้อยมาขวด ฉี่ตมออกจากข้างหน้าครับเพื่อจะเฮ็ดสเลิปไป บืนขึ้นไปทั้งๆนะครับเรา เดี๋ยวมาเมืองกันครับว่า สิกู้แนวใด เมื่อคืนกะจนฮอด4 ทุ่มนะครับเมื่อนี้กะสิค่ำอีกแล้ว นะครับชมกันไปเรื่อยๆ โอ้โหรถไถ3คันครับกู้บ่ขึ้นนะครับ แถมอีกอย่างรถไถ3คันลมทุกคันนะครับผม ยังดีแต่มันขึ้นได้ เนี่ยครับโอ้ยสุดยอดเลยอาถรรพ์สุดยอดจริงๆครับ จักแรงเตยรถไปโครุ่นนี่55แรง คูโบต้า55แรงนะครับผม รถขุดรุ่นจิ๋ว รถขุดรุ่นจิ๋วมาซอยครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ โคบิโค SK 200ครับมา <laughs> เห็นสิมาทางเก่าก็บ่ได้แล้วครับเละ เอา น่าจะเอาแมคโครมากวดขี้เลนออกจากหน้ารถนั่นซื่อนะครับเพราะว่าดึง หันดึงเลยคือสิบ่ขึ้นดอกคิดว่า เสียเต้ยบอกว่าจะให้เปิดหน้าออกให้รถตีไปได้นะครับ เปิดขี้โคลนออกให้มันเป็นร่อง นี่ครับกำลังเปิดหน้าออก เปิดหน้าออกแล้วก็สิเอารถแมคโครนี่ดึงจักหน่อย น่าจะได้อยู่นะ รถไถมาดึง3คันมาขึ้น วิน4รอบบ่ขึ้นครับ ตั้งแต่ 3:30 น.ตอนนี้ประมาณ 5 โมงแลงแล้วครับ เมื่อคืนนี้จมตั้งแต่ 6:30 น.นะครับจนถึง 4 ทุ่ม เมื่อคืน
เดี๋ยวไปแท็กก่อนไปน้ำไหม ไอ้ข้างหลังมาพอใส่อันมองดึงได้วะข้างหลัง แล้วไอ้เอามือดึง เอาดึงได้วะ เอา ดึงฟังดีได้ไอ้ดึงให้มันซ่องไว้กันนะเพราะว่าไอ้รถทางนี้มันขึ้นมาได้ทางนี้มันขึ้นได้อยู่ ต้องยังไงหมด มันนี่เป๋ลงไปดิ
เอาครับ ปลาชีตุ่มออกจังน้อยแล้วก็ สิทำการดึงนะครับบัดนี้ เอาลองมึงเนาะ เอาครับผมมามึงว่าสิขึ้นบ่ เอาไมโครน้อยดึง ขอให้ขึ้นเถอะมันสิค่ำล่ะ กำลังคลองสู่ครับผม อ๋อยังดีเนี่ยครับโซ่ยาว ลองมึง เอาครับขอให้ขึ้นนะ โอ้โซ่หลุด โซ่หลุด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใครดอกครับแมคโครมันมีมือพายซอยครับมันเป็นดินเล่นนั่นสิครับมันเป็นดินสมอง อ๋อเป็นโซ่แบบมัดเหรอ โอ้ยมัดเป็นไหมเนี่ย ไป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  โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยไอ้เต้ย โอ้ดีใจน้องครับผม ปัดมือเท่าคำ โอ้ย พูนมันจะปั่นเลยได้บาทเนี่ย ขึ้นแล้วครับโอ้ดีใจดีใจ แต่เป็นสิตกดินพอดีพูดอ่ะพูดอ่ะ ขึ้นได้แล้วครับผม ปั่นเลยบ่ โอ้ขึ้นได้แล้วครับ เอาดิฟโชว์ไปรอบหนึ่ง สำรวจพื้นที่ก่อนครับว่าลมหม่องไหนลมบ่ลม เอาลุย เธอจะขึ้นได้เกือบมืดครับผม เดี๋ยวไปใกล้ทางนั้นนะเตยเอ้ยพอแล้วเด้อ เอาผมเว้นไปบักหลายเลยเว้นไปประมาณจัก โอ้ เกือบไร่นะครับ เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันลงได้ยังไงเดี๋ยวให้น้องมาแทงไม้ก็ได้ หาครับผมลุยต่อลุยต่อ โอ้เสียชีได้เหตุงานจนมืด